อินซูลินความลับของการลดไขมันที่แท้จริง วันนี้น้ำหนึ่งก็นี่เลยค่ะ ผักสองฝ่ามือนะคะ เนื้อสัตว์โปรตีนหนึ่งฝ่ามือค่ะ แล้วก็ข้าวหนึ่งฝ่ามือนะคะ ผักมันซ้อนกันอยู่นะคะอ่ะเรามาคุยเรื่องอินซูลินนะคะ ความลับของการลดไขมันส่วนเกิน ลดพุงย้อยๆของเรานั่นเองนะคะ อันดับแรกเลย อินซูลินคือฮอร์โมนที่มีหน้าที่ในการเอาน้ำตาลเข้าไปสู่เซลล์ แล้วก็ปิดการรับน้ำตาลเข้าสู่เซลล์ หลังจากนั้นก็เอาน้ำตาลเก็บไปเก็บสะสมในพื้นที่ต่างๆในร่างกายของเรานั่นเองค่ะ ประเด็นคือเมื่ออินซูลินออกมากระบวนการเผาผลาญไขมันของเราจะหยุดลงนะคะ ดังนั้นถ้าเรากินอาหารที่กระตุ้นอินซูลินตลอดเวลาร่างกายจะก็จะเข้าสู่โหมดการรับพลังงานตลอดเวลาเช่นกันค่ะ ซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เรามีไขมันพอกตามร่างกายนั่นเองว่ากันง่ายๆคือถ้าเราอยากลดไขมันในร่างกายต้องทำให้อินซูลินในร่างกายลดลงเพื่อให้ร่างกายดึงไขมันที่สะสมออกมาไว้ใช้นั่นเองค่ะ สิ่งที่เราต้องรู้เลยคือแป้งกับน้ำตาลนะคะ กระตุ้นอินซูลินได้เยอะมากเลยค่ะ ดังนั้นการลดแป้งและน้ำตาลก็จะทำให้อินซูลินลดลงด้วยเช่นเดียวกัน สิ่งสำคัญอีกอย่างคือเราควรได้รับไขมันที่ดีค่ะ อย่างเช่นโอเมก้าสามและโอเมก้าเก้าและอีกอย่างหนึ่งที่คนมักจะพลาดกันก็คือเรื่องของโซเดียมนะคะ รู้ไหมคะ โซเดียมจะกระตุ้นการสร้างอินซูลินในร่างกายได้ถึงสองเท่า ดังนั้นเราจะต้องดูปริมาณของโซเดียมที่เราทานในแต่ละวันให้ดีด้วยนะคะ นอกจากนับแคลเป็นแล้ว ดูเรื่องของสารอาหารแล้วก็ต้องดูปริมาณของโซเดียมในแต่ละวันด้วยค่ะ